โลกมาสองโลกมาสองโลก หากเจ้าคือดวงบารมี หรือกายสิทธิ์ที่จะมาปรากฏกายให้แม่ชีเห็นด้วยตาหยาบ ก็ให้ส่งพลังมาให้แม่ชีมนได้รับรู้ด้วยการไอหรือหาวด้วย และขอส่งพลังบารมีนี้ ถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย พระอาจารย์ พ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหาย ทั้งที่มีชีวิตอยู่และที่ล่วงลับไปแล้วไปหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักแสนโกฏจักรวาลให้ได้รับพลังบารมีที่แม่ชีมนได้ตั้งใจ ให้ ได้ได้ตั้งใจถวาย ให้ให้ดีแล้วกับทุกๆท่าน ทั้งที่เอ่ยนามมาทั้งที่ไม่เอ่ยนามมา เมื่อได้รับพลังบารมีแล้วก็ให้แม่ชีมนได้รับรู้ด้วยการไอหรือหาวด้วยเจ้าค่ะ ปิ้งปิ้งปิ้งมาสองลูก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  <coughs> นี่เป็นการสั่งวิชา